มีน้องคอมเมนต์ถามเปิดร้านกาแฟ ขายขนมคู่ไปด้วยจะดีไหมเฮียอยากบอกว่ามันไม่ใช่ทางเลือกนะ แต่มันเป็นทางรวยเลย มามาเฮียเล่าเทคนิคแม่ค้าให้ฟัง เมื่อก่อนเฮียขายกาแฟในตลาดสด ข้างๆร้านแม่เฮียที่ขายของชำทุกๆวันเราขายวันละร้อยถึงสองร้อยแก้วเพราะทำเลดี แต่ตกเย็นมานับตังค์เฮียไม่เคยได้กำไรมากกว่าแม่ที่ขายของชำชิ้นละห้าบาทสิบบาท แม่เฮียสอนว่าขายกาแฟดีแล้วได้กำไรเยอะใช้ฝีมือคนตามยาก แต่ถ้าลูกอยากขายของแล้วรวย ต้องหาขายอะไรเสริมที่หยิบใส่ถุงแล้วได้ตังค์เห็นไหมครับเข้าตำราขายขนมหยิบใส่ถุงปุ๊บได้ตังค์ปั๊บแล้วตอนนี้ยิ่งสบายมี Grab มี ไลน์ แมน ลูกค้ากดกันสนุกเลย สุดท้ายเหมือนมันจะง่ายนะเฮียแนะนำแบบนี้ถ้าน้องจะลงทุนอะไรน้องต้องชอบมันจริงๆถ้าอยากขายเค้กก็ต้องชอบกินเค้กเก็บประสบการณ์ว่ารสชาติแบบไหนลูกค้าชอบมากที่สุดแล้วก็หาเค้กนั้นมาขายแบบเฮียได้วันละห้าสิบชิ้นก็สบายแล้วสู้ๆนะ